อะไรนะ มานับวันทุกทีนะก้อนก้อน
ถึงฮาร์เบอร์แลนด์แล้ว โอ้ใหญ่มาก อันนี้สาขาซีคอนบางแคนะครับ มาฮาร์เบอร์แลนด์ต้องใส่ถุงเท้ากันลื่นนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้น ลื่นมาก โอ้โห สไลเดอร์ไหมลูก สไลเดอร์ไหมไปไหน โว้ ค่อยๆลงลูก ค่อยๆลงค่อยๆลงอาจับมือจับมือ
ไปค่อยๆค่อยๆจับสไลเดอร์ โอเคเก่งมากสไลเดอร์ไหนอะสีส้มอ๋อสไลเดอร์นี้
สีส้มหรือว่าเอาอันนี้ดีลูกเอาอันไหนเอาอันนี้หรือเอาอันนี้ อันนี้เหรอ
เอานะสีส้มเหรออ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าไปก่อนนะ เดี๋ยวป๊าป๊าไปก่อนลูกเดี๋ยวป๊าป๊าไปก่อนนะ เฌอลีนบ๊ายบายป๊าป๊าไปก่อนนะอ่ะดันป๊าป๊ามาดันป๊าป๊ามา ดัน โอ้
ไปตาเธอ
โอ้
กอดอกกอดอกกอดอกน้องเธอ
เชอแบบนี้เรามังเจ็บแขนนะลูก เดี๋ยวเราดูหมาม่ากัน ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วตามหมาม่าไปเลย ไปลูก <laughs> ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ออกทางนี้ออกทางนี้ ไหนเขาเต้นยังไงนะ ตาตาละละตาตาตาละตาตาตาละตาตา ตาตาละตาตาตาละตาตาตา สูงนะน่ะ น้องเชอ
ว้าว
อันเนี้ย ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อันเนี้ย เธอต้องนั่งตักตัวเอง
จริงเหรอ
ใช่
มันใหญ่ใช่ไหม
มันสูงน้องเชอไม่ได้
มันสูงเชอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้มันสูงลูกเชอต้องนั่งตักป๊าป๊า
นั่งตาป๊าป๊านั่งตาป๊าป๊า เป็นไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ไป
เอามาขาบังป๊าป๊าป๊าไปแล้วนะสไลด์แล้วนะ
อย่าเอาขาออกนะเอามือกอดอกไว้
เอา กระดกไว้ โอ้ โห โอ้ โหอย่างสูงหมาม้ามาแล้วอุ้ยหมาม้ามาแล้ว
เอาไม่ เอาอันนี้ใหม่เหรอมันสูงนะ
โอ้ สูงไหมลูกสูงไหม ไม่สูงเหรอป๊าป๊าว่ามันสูงนะ
มามากลัว มันสู
ดูดิ
ง
อย่างสูง หมาม้าไปแล้วเร็วๆ เชอขึ้นได้ไหม
ด้านตูดเหรอ ให้ออกมาด้านตูดเหรอโอเค
ไปลูกไป
เฮ้ย
โอ้
ไปลูกไป โอ้ใจเย็นลูกใจเย็น
มาสไลเดอร์อันใหญ่กัน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะรอป๊าป๊าก่อนนะ
น้องเชอรอป๊าป๊าก่อน
โอ้ยังสูง
มาเลย
ตลกนะ
สูงไหมลูกสูงไหม สูงไหมน้องเชอสูงไหม
สูงไหม
น้องเชอกลัวไหม
เล่นไหนลูก
เล่นไหนอ่ะ
ป่ะป่ะ
ไปต่อเลย
เออมันชันๆนะเล่นได้ไหมอะน่ากลัวจริง อันนี้ไหมลูกอันนี้ไหมเล่นอันนี้ไหมอันนี้ไหม คืออะไรอันนี้ ลองไปเล่นดูไหมไป
อันนี้คืออะไรหมาหมา
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว เนี่ยมีปุ่มสองปุ่มเลย ไหนป้าลองกดนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยลูก ปีนได้ไหมไหนลองดูสิ
มาทางนี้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 ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย ค่อยๆไปค่อยๆไป นี่มาทางนี้ลูกมาทางนี้ ไปได้ไหม ไปได้ไหม ไปเลย โอ้โหเก่งเว้ย อือหือ
โอ้โห ไปทางนี้ลูกน้องเชอ นี่ไปทางขวาลูกไปทางขวา ไปป๊าป๊าก็ไปป๊าก็ไป ไป
ไปไม่ทัน
ค่อยๆลูก ค่อยๆนะ เออค่อยๆไปค่อยๆไป ไป ป๊าป๊าไปด้วยอ่ะป๊าป๊าปล่อยมือแล้วนะ อ่ะหนูปีนขึ้นไปเลยลูกปีนขึ้นไปเลยโอ้โห ไปเลย เก่งมากแรงเยอะ ปีนเลยลูกปีนขึ้นไปเลย ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว จับเชือกแน่นๆจับแน่นๆโอเค ไปทางซ้ายลูกไปทางซ้าย เชลีไปทางซ้ายลูกซ้าย ซ้ายลูกซ้ายซ้าย เชอ ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ มา มา จับ เออไปทางนี้ลูกไปทางนี้ โหถ้าปีนได้นี่สุดยอดเลยนะมันสูงอะเนี่ย เฌอลีนเก่งอะ สูงอะเนี่ย ไปลูกไปนี่อันนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฌอลีนขึ้นไปทางนี้ต่ออ่ะปล่อยมือป๊าป๊าลูกจับเชือกไว้ปล่อยมือป๊าป๊า โอเค สูง เสียวเสียว
ไปลูกไปเลยจะถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว สุดยอดมาก โอ้เก่งเกินแรงหนูจะเยอะไปไหนเนี่ยไปลูกไป ปีนไปเลยไป โอ้โหพักเหนื่อย ข้างล่างก็เป็นอ๋อลูกดูบ้านบอลข้างล่างเขาเล่นอะไรกันไปลูกไปเลี้ยวขวาลูกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นิดนึงเชียร์นี่มาทางนี้มาทางนี้
ทางนี้ลูกทางนี้ทางขึ้นอยู่นี่ลูก
มันมีเชื่อมไปทางอื่น
โอ้โหสุดยอด
น่าจะมี
จะถึงแล้วลูกจะถึงแล้วไปเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปเล่นไป ขึ้นตรงนี้ไปก่อนลูกขึ้นตรงนี้ไปก่อน เชอ
เหนื่อย เดี๋ยวป๊าพาไป
เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปเล่นนะขึ้นนี้ก่อนขึ้นตรงนี้ก่อน โอ้โหมาถึงจนได้นะสุดยอดเลย
ขึ้นไปแล้วโบกมือ bye bye ให้ป๊าป๊านะ1 2 3มามาดันตูด หันมาโบกมือ bye bye
บ๊ายบายสุดยอด
ไปขึ้นไป เฮ้ยไม่ได้มันยังไงวะ
นี่หมาม่าไปแล้วเร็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 ว หมาม่าไปแล้วไป หมาม่าไปแล้วลูก ไปลูกไป ไปลูกไปเดี๋ยวป้าพาไปเล่นอันนั้นป่ะ นี่มาทางนี้ก่อนลูกมา
จ้า อะไรไม่เคยเล่นอ่ะแล้วก็มีโค้งๆใช่ไหม เดี๋ยวเขาลองไปก่อนนะ
ฉลาดไว้ตรงนี้ <laughs>
เล่นหนู
เล่นบอลอ่ะลูกมาเล่นบอลมา
มาเล่นบอล
เล่นบอลกัน น้องเชอ นี่ป๊าป๊าเตะบอลนะ เตะบอลเตะบอลเอ้ย อุ้ยอุ้ย ระวังลูกระวัง นี่มาโยนบอลให้ป๊าป๊าเร็ว เอ้ย เตะมา โอ้โห
โอเคโอเคโอเค
มาเตะบอลนะ
เต้นด้วย
<laughs> มีเต้นด้วย
แต่เต้นแรงๆทำไงนะ
<laughs> โอ้โห โอ้โห วิ ไปกระโดดเลย โอ้ย
ไปยืนดิ
กระโดดกับหมาม้าลูก โอ้ย
เต้นด้วย 1 2 3
มาแล้วลูกมาแล้ว เชิญมาเร็ว มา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  มาลูก โอ้โห เก่งมากลูก ไปโอ้โห โคตรแรง ใช้อยู่ตรงนี้ลูกตรงกลางไปตรงกลางเลย มาแล้วลูก โอ้ย
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะลูก
ป้าแหละ
ฮะ
ป้าแหละ
ฮาร์เบอร์อะไรนะ
ป้าแหละ
ซีอะไร
ดิฉัน
สนุกไหม
อานุ
อ๋อแล้วมันมีอะไรบ้างในเนี้ย
ในรถเล็ก